ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่กันอีกแล้ว นั่นคือไม้เท้าระเบิด เธอเอ๋ย ขอบ่นก่อน เธอกว่าฉันจะปิดมาได้อะ ราคาแรงเลยนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไอหนึ่งร้อยสองเพชรเนี่ยไม่เกี่ยวนะ สองเพชรเป็นเปิดลูกบาศก์หนึ่งร้อยเป็นลองเอาจี้ไปตีบอส แต่ราคาแน่ๆเลยคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปิดหนึ่งชิ้น ทำไมไม่ให้ปิด สองหมื่น ไปเลย อีกเก้าร้อยเพชรนะเธอ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาเพชรเก้าร้อยไปใช้ทำอะไร มันก็จะได้แสง อีโว แล้วอะก็จำเป็นต้องใช้ให้มันครบ สองหมื่น เรามาดูความสามารถกันนะ ความสามารถของไม้เท้าระเบิด มันเหมาะกับสายล้มมาก แล้ววันนี้ฉันจะเอามาเล่นกับพี่พระ ความสามารถใน turn ของเราเมื่อเราตก landmark ของตัวเอง จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายทันที เมื่อตกพื้นที่ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งฟองสบู่ แต่ถ้าเป็น landmark ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐาน เรียกฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มหนึ่งคน เป็นบัตรเชิญ drop ที่มีขังฟองนะ ถ้าเป็นบัตรเชิญแบบนี้เหมาะกับสายล้มสุดๆ แล้วสายล้มตัวไหนหลายตัวเลยที่ใช้การเชิญ อย่างที่ฉันบอกพี่พระก็ใช้ได้ เอรินใช้ได้ เมเรียวใช้ได้ เทพีผีเสื้อ หรือผีเสื้อสมุทรร่างแรกก็ใช้ได้ น้องเดสพี่บูใช้ได้เธอ และที่สำคัญ เกต้าใช้ได้สายตีบอสที่ไม่มีคอร์ส ฉันว่าเหมาะเลยนะ ไม้เท้าระเบิดเนี่ย เดี๋ยวฉันก็จะรีวิวใน map ปกติทั่วไปกับพี่พระ และเอาไปตีบอสกับน้องเกต้า เดี๋ยวเรามาดูกันเธอว่าไม้เท้าระเบิด มันจะมีประสิทธิภาพในการโจมตีดีแค่ไหน เกมนี้ก็มาเจอกับไนกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
มีความยากนะตรงพื้นที่บริสุทธิ์
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไนกี้ซื้อมากี่ skill เนี่ย ป้องกันขโมย marble ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย แย่ละ ซื้อโน้ตหนึ่งละกัน ได้เล่นเป็นคนแรกมันจะรอดจากไนกี้ยังไงเนี่ย ก่อนอื่นมาพูดถึง combo ที่ใฝ่ฝันกันก่อนนะ
สิบสอง
combo ที่ใฝ่ฝันของเซตนี้
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอาไปเล่นกับพี่พระได้สองร่างเลย แต่ถ้าเป็นพี่พระ edition ก็ซื้อโน้ตสองโน้ตสาม
สร้างแลนด์มาร์ค
combo คือสร้างสามนะ ถ้าขังกงแสดงผลด้วยก็ดี แล้วลุ้น dimension ลุ้นผีเสื้อ
ฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปพื้นที่พิเศษ ในตำแหน่งที่โจมตีฝั่งตรงข้ามได้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วหลังจากเนี้ยก็ลุ้นเหาะ ลุ้นเชิญ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวฉันต้องอัปเกรดพิพะเป็นตำนานละ
Double
ร่างอีโวสู้ชีวิตกับผีเสื้อเกิน
สิบ เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วมันคือสิ่งที่หวังพึ่งอ่ะ วางผีเสื้อไว้เกาะล้างก่อน เหาะกระจายแลน แถวๆเนี้ยให้ไนกี้เล่นยากนิดนึง
สร้างแลนด์มาร์คในห้องพัก
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่าไนกี้ยังติดจุดสตาร์ทอยู่
ห้า
สร้างสามเธอ วางดักๆไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
เคลื่อนย้ายไป
เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างเมืองละกัน ให้ไนกี้ปาดาบยากหน่อย แต่ฉันก็น่าจะรอดยากอยู่ดีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงไนกี้
สิบสอง
ต้องวนวนกลับไปให้ได้ เพื่อโชว์ combo
เจ็ด
มันโจมตีหนักนะ ถ้ามีตัดการ์ดด้วยดีมากเลย ขังฟองได้มีโอกาสที่จะขิด แต่เสียดายอ่ะ ฉันไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วอีกอย่างหนึ่ง อยากได้ dimension กุหลาบเหมือนกันนะ
ตาฉันแล้ว
ถ้าทำให้ฝั่งตรงข้ามติด debuff ได้ เราจะยิ่งมีโอกาสชนะมากขึ้น
สิบสอง
ทอยสิบสองชนผีเสื้อไปก่อน ขังฟอง เนี่ยถ้าจังหวะเนี้ยมีตัดการ์ดนะ ไนกี้ไปไม่รอดแล้ว
ยอด
เขาตัดสินใจยอมเลยเธอ ไม่ได้โชว์ combo ที่ใฝ่ฝันต่อเลยอะ เจอพี่พระเหมือนกัน เอาละใครเปิดคนแรกคนนั้นขิด
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาจริงนะเว้นเนี้ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
จี้มันน่าสนใจหลายชิ้นมากเธอ แล้วเรทมันก็แรงด้วยอ่ะ ถ้ามีเพชรน้อยอ่ะมันต้องเลือกจริง นี่ฉันแบบมีสองหมื่นอ่ะ ก็แบบในใจคิดหวังว่าน่าจะได้สักสองชิ้น เพราะมีสองหมื่นกว่าด้วยแหละ แต่ได้ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวก็เกือบสองหมื่นละ อยากจะร้องเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ซื้อพี่พาเขามีขังฟองไหมเนี่ย ไม่ได้ดู งั้นซื้อโน้ตที่หนึ่งละกัน ทอยสิบสองไปเธอ พี่เขาน่าจะซื้อโน้ตที่หนึ่งเหมือนกันแหละ
สิบสอง กรุณาเลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลุ้นนะคอมโบที่ใฝ่ฝัน
ตาฉันแล้ว
ไม่แสดงผลติ๊กเบาๆทอยสอง ในใจหวังพึ่งเลย
สอง
แปน ถ้าขังกงแบบนี้ในประเทศไม่กลัวละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไดเมนชั่นเธอคอมโบมาละ เคลื่อนย้ายลงพื้นที่พิเศษนะ แล้วหลังจากเนี้ยวางผีเสื้อไว้เกาะล้างถ้าได้เหาะนะ แต่พี่พาเขาจะยอม อย่าเพิ่งยอมหนูขอโชว์ combo ก่อน ไม่ได้โชว์ combo อีกแล้วเธอ มันปิดเกมเร็วเกินน่ะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
เปิดคนแรกไม่น่าได้โชว์ combo ที่ใฝ่ฝัน เป็นพี่พระร่างไหน น่าจะ edition ไหมดูไม่ทัน ไม่แน่ใจแต่ขอซื้อโน้ตสองมา อุ๊ยพลาดละ เมื่อกี้จิ้มอ่ะ นึกว่าเป็นพี่พระ edition ไงอ่านไม่ทัน เป็นพี่พระร่างแรก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อยากจะโชว์ combo ที่ใฝ่ฝันนะ เกมเนี้ยทำไมไม่ให้เล่นเป็นคนที่สองนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ก่อนเธอ ยังไงก็น่าจะรอดจากพี่พระยากอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
เพราะเท่าที่ดูจี้เครื่องรางพี่เขาเห็นปะ เอาไม่ใช่ ตกใจนึกว่าเขามีเหมือนกัน นึกว่าจะเล่น combo เดียวกัน
สอง
แต่ของพี่พาน่าจะเป็นกระโดด แล้วก็เกาะลอยฟ้า dimension มี
สร้างแลนด์มาร์ค
buff มาเสริมอีกเหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราอยู่ยากละ
ตาฉันแล้ว ห้า
ขอ ไม่สร้างแลนละกัน เดี๋ยวพี่พระจะยิงระเบิดฉ่ำอีก ซื้อโน้ตหนึ่ง ทอยสิบสองหลัง สร้างสาม
สิบสอง
โอ้โหเป็นจรวดสาบเหรอ แล้วก็มีเพนบอร์ดอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ยากอยู่นะ หวังว่าเราอะจะรอด
สอง
การโจมตีของพี่เขามีเพียงแค่วิญญาณผีเสื้อ แต่ถ้าเราพลาดโดนไปปุ๊บ แล้วติด debuff กุหลาบต่อ มันยาก มันยากเธอ วิเป็น combo คล้ายๆกันได้อยู่นะ พี่เขามีเหาะ แต่ฉันมีเนรเทศ แต่เขาก็แก้เกมอีก วางกับดักดักไว้ละ
สิบ
นี่ไง ถ้าเหาะมาพร้อมวิญญาณผีเสื้อ ฉันแย่อยู่นะ
ตาฉันแล้ว
ยังไงดี ทอยเบิ้ลถอยหลังเธอ
สิบสอง
วาร์ปลงเลย อธิษฐานในใจขอโชว์ combo ที่ใฝ่ฝัน ได้เรียกแต่ไม่ได้ห่ออ่า dimension ได้อยู่ มาละ combo ที่ใฝ่ฝัน เคลื่อนย้ายลงพื้นที่พิเศษนะ อธิษฐานในใจเลย เสียดายไม่ติดตั้งฟองสบู่ ฉันไม่มีตัดการ์ดแต่พี่เขาน่าจะยอมแหละ
ยอด
ดูจากสถานการณ์
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โชว์ได้ไม่สุดเธอ combo ที่ใฝ่ฝัน มาถึงคิวน้องเกต้ากันบ้างเธอ แต่ว่าบอสเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับการรีวิวไม้เท้าระเบิดนะ เพราะว่าบอสมีออฟยกเลิกการเรียกแล้วเปอร์เซ็นต์สูงมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มันน่าจะมีโอกาสที่จะได้เรียกทะลุอยู่ งั้นเราก็มาสนใจการ drop การขังฟองละกัน คือถ้าจะรอบอสอื่น มันก็นานเกินไปไง เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายละ ฉันไม่อยากหาช็อตสวยๆละ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เธอนึกดูนะ สภาพฉันอะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ arena
เล่นปกติยังไงตีบอสสภาพหนักกว่านั้นอีก ได้เล่นเป็นคนแรก เดี๋ยวฉันจะสร้างเมืองก่อน เกมนี้ถือว่าดีนะ หลุมดำไม่แกง
Double สอง
จังหวะ รอบก่อน แกงทุกอย่างแกงสะบัดเปิดโอลิมปิกเอ่ยเนี่ยแกงอีกละ
ตาฉันแล้ว
คือถ้ามันติดสัก
Double สี่
สามครั้ง มันจะเป็นบุญคุณมาก กลับมาเธอเดี๋ยวโชว์นะ ติดตั้งฟองสบู่ให้ดู ถ้าเป็นพื้นที่อ่ะ มันจะทำการติดตั้งฟองสบู่เฉยๆ
ตาฉันแล้ว
แต่ถ้าเป็นแลนด์มาร์คเรามีโอกาสที่จะได้ลุ้นเหาะ ได้ลุ้นเชิญอีก รอบนี้ฉันก็คงจะไม่สร้างนะ เพราะว่ากลัวพื้นที่แสดงผลแล้วโดนมันจะผุด เดี๋ยวทอยสองเอา แล้วค่อยกลับมาสร้างใหม่ เธออย่าไปไว้ใจอะไรกับบอสเลย สิ่งที่ฉันระแวงอ่ะ มันเกิดขึ้นจริง ถ้าใครเป็นเกต้าอีโว เกต้าตำนานที่ไม่มีคอร์ส ตามหาไม้เท้าระเบิด เอามาตีบอสได้เลยนะ ช่วยทำ combo ช่วยทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเลย แล้วคือ
เจ๋งอะ
จะทำยังไงดี
ตาฉันแล้ว ไปแล้ว
ถ้าเราทอยสองพังเมืองจะช่วยไหม ติ๊กเบาๆทอยสอง
Double สอง
อธิษฐานในใจอวยหนูหน่อยพังเมือง นั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ปาดน้ำตา ต้องมาทำลายเต่าอีก นี่เราเสียจังหวะการสร้างแลนไปตั้งนานเลยนะ
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ไม่ได้เธอ เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผล คือถ้าจะสร้างแลน ฉันบอกเลยนะ
เจ็ด
โดนมันผุดตรงนั้นแน่ เราเสียเมืองสีแดงแน่ เมืองไทยพังแน่ กลับไปติดตั้งฟองสบู่ให้ดูแบบเก๋ๆก่อน ตอนนี้ทำได้เพียงเท่านี้จริงๆ ส่วนเรื่องการโอ้ยเราไม่น่ากลับมาเลย พอตกพื้นที่แล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เอาใหม่เธอ ก็น่าจะไปโชว์เมืองอื่นเนาะ
สิบสอง
เมืองมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่เลือกเมืองตรงนี้
ตาฉันแล้ว
เราก็ไม่คิดว่าพื้นที่มันจะผุดไง
สอง
นี่แหละจะได้โชว์ของจริงละ
กรุณาเลือก
มาสร้างเมือง
พื้นที่ที่จะย้าย
ลุ้นการเปิดโอลิมปิกเธอ วางหลุมดำไว้เกาะล้างนะฉันไม่มีออกเกาะ
สร้างแลนด์มาร์คกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีสร้างแลนด์มาร์ค
รีบถลุงการป้องกันก่อนจังหวะนี้คิดว่า
ตาฉันแล้ว
น่าจะทำคะแนนไม่ได้เยอะ
เก้า
อธิษฐานในใจขอเหาะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ขังฟองนะเธอ มันติดบ่อยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหาะลุ้นขังฟองอีกทีหนึ่งได้ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
มันจะย้ายตามเราไปเลยถ้ามันแสดงผลนะ แล้วก็ขังฟอง ถ้าน้องทอย ก็จะติดฟองเราก็จะได้มาเบิ้ลทำคะแนนอีก เกต้าคนไหนที่ไม่มีคอร์ส
ตาฉันแล้ว
ลองหาได้นะ ไม้เท้าอันเนี้ยตอบโจทย์เลย
สิบสอง
ถ้าแบบเป็นคนที่มีดวง ทำจังหวะได้ดี มันช่วยทำคะแนนได้เยอะจริง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
บอสนี้มันอาจจะไม่เหมาะเพราะมีออฟยกเลิกการเรียกแต่ถ้าเป็นบอสอื่นๆนะ มันได้ แล้วเหาะก็แสดงผลค่อนข้างดีเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
เปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เท่ากับบัตรเชิญ drop นั่นแหละ แต่อันเนี้ยมันดีกว่าตรงที่ว่ามีขังฟองมาช่วย
ตาฉันแล้ว
ทอยเบิ้ลอีกทีนึง เบิ้ลเบิ้ลไปเลย อย่าได้แคร์วางหลุมดำไว้เกาะล้างละ
สิบสอง
เหาะปะเมื่อกี้
ยอด ตาฉันแล้ว
ไม่เหาะแต่ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสครั้งสุดท้าย
หก
อธิษฐานในใจ เหาะเธอแต่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ฟองไม่ขัง เดี๋ยวไว้ลุ้นจังหวะ ครั้งที่สองจังหวะเหาะ ฉันจะเหาะลงที่เดิมนะ รอบนี้ขอขังฟอง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
โอเคฟองติดเปิดโอลิมปิก เชิญน้องมาเลย เราได้คะแนนเยอะนะ เพราะเปิดมาได้หนึ่ง น้องทอยติดฟองได้อีกหนึ่ง ตามหาเอามาเล่นได้ มันเหมาะกับเกต้าจริง สายตีบอสน่ะ
ใช้การป้องกันไหม
ขอยังไม่ใช้การ์ดนะ เก็บไว้ก่อน
ตาฉันเหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว
ไว้เหลือสาม turn ละ นั่นแหละเราไปเสียจังหวะตรงการสร้าง land เยอะหน่อย
สิบสอง
ถ้าใครแบบว่าจังหวะดีๆ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลมอบรางวัล
ดวงดีๆมีปาฏิหาริย์นะ ทำคะแนนได้เยอะจริง ตามหาเอามาตีบอสได้ เอาไปเล่นปกติก็ได้คุ้มเลยนะ ฉันว่าชิ้นเนี้ย แล้วเราก็เด้งกลับมาลุ้นติดฟองอีก รอบนี้ได้เชิญด้วยเธอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เอาล่ะถ้าเราได้เชิญนะ จะยิ่งทำคะแนนได้เยอะเลย
สุดยอด
เชิญน้องมาเที่ยวที่เมืองของเรา
สุดยอด
แล้วก็เหาะมาอีกทีหนึ่ง เราทอยเบิ้ลกี่ครั้งนะ แล้วเมื่อกี้ก็คือ
หก
น่าจะเบิ้ลครั้งที่สองละ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ติดฟองไหม ติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะบ่อยนะ
เลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ทำเป็นเล่น
สุดยอดตาฉันแล้ว
วายเสียดายไม่เหาะ ทอยเบิ้ลอีกทีหนึ่งเธอลงเกาะล้างไปเลย
สิบสอง
เมื่อกี้เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผลด้วยแหละ ได้เหาะเธอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลมอบรางวัล
เปิดโอลิมปิกไปข้างหน้าเพื่อทำการโจมตี จังหวะเหาะขอลุ้นได้ไหม ติดตั้งฟองสบู่
ยอด
วิพื้นที่แกง โอเคติดตั้งแถมได้เชิญอีก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
แต่ปัญหาคือ มันเป็นจังหวะที่น้องทอยต่ออ่ะ มันจะไม่เจอขังฟองไง
สุดยอด
แต่ก็ไม่เป็นไรเธอน้องอยู่แถวๆนี้แหละ
หนึ่ง
เดี๋ยวเราค่อยแก้เกมใหม่ แต่น่าจะไม่ได้แก้ละ
ตาฉันแล้ว
อ๋อยังเหลือสอง turn ได้อยู่ ติ๊กเบาๆทอยสอง
double
สี่ก็ไม่เป็นไรนะ
สี่
ลุ้นเคลื่อนย้ายกลับเมือง ฉันไม่มี dimension เธอ ต้องลุ้นเคลื่อนย้ายกลับเมืองอย่างเดียว
สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดโอลิมปิกเชิญน้องไปข้างหลังเหมือนเดิม ถึงจะไม่มีพื้นที่แต่ก็ได้เยอะกว่าเมืองที่เราสร้างเมื่อกี้
ยอดตาฉันแล้ว
น้อยใจกับเกาะลอยฟ้าเธอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดโอลิมปิกเชิญน้องไปเลยแถวนั้นแหละ
มอบรางวัล
เด้งกลับเมืองไหม จาก skill card ก็ได้ หรือจากจี้กระต่ายก็ได้
ยอด
ติดตั้งฟอง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
แล้วก็เปิดโอลิมปิกเชิญน้องมาแต่เราทอยเบิ้ลนะ ได้ห่ออีกทีนึงไหมเมื่อกี้
สุดยอด
ได้นะ ตามหาเอามาเล่นได้เลยเธอ ถ้าติดตั้งฟองก็วางหลุมดำใต้เท้าน้อง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
อุ๊ยแต่จังหวะเนี้ยไม่น่าจะวางเพราะเมืองตรงนี้แพงกว่า
พิธีมอบรางวัล
มันจะได้ขังฟองอีกทีนึงไง จังหวะเนี้ยฉันไม่น่าวางเธอ เพราะมันเป็นจังหวะที่ฉันทอยเบิ้ล
ยอด ตาฉันแล้ว
ขอซื้อขี้คู่นะ บางทีอ่ะเราทอยขี้ แต่เรามีออฟเบิ้ล แล้วออฟเบิ้ลมันแสดงผล มันก็พาเราไปเกาะล้าง เพื่อความชัวร์ซื้อขี้คู่ดีกว่า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคได้กลับเมืองอยู่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ยังไม่วางหลุมดำใต้เท้านะ มันเอาไว้วางจังหวะสุดท้ายอ่ะเธอ แต่เมื่อกี้เนี้ยฉันลืม
ยอด
ทอยเบิ้ลเธอ
Double สิบสอง
โอกาสสุดท้ายละคะแนนน่าจะได้สักเจ็ดอยู่มั้ง เราไปเสียจังหวะค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ
ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เหาะมาตรงนี้เลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
แสดงผลบ่อยอยู่นะการขังฟองอ่ะ น่าจะมีโอกาสได้สักแปดอยู่มั้ง ขออย่างเดียว อย่าแกง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
น่าจะได้อยู่
ยอด
ถึงอยู่เธอ โอเค ถ้าน้องทอยก็จะได้อีก เก้าไหม ถึงเก้าไหม
ยอด
เกือบอีกนิดเดียว
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียวโอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ถ้าใครแบบจังหวะดีๆนะ ดวงดีๆ อาจจะทำได้เยอะกว่านี้ มันเหมาะกับการเอามาตีบอสเลยนะ เกต้าที่ไม่มีคอร์สเนี่ย ตอบโจทย์ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวระเบิดลูกกวาดไม้เท้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจี้ที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้เลยนะ ใครเป็นสายตีบอส แล้วไม่มีคอร์สเกต้าฉันบอกเลยว่าชิ้นนี้ มันตอบโจทย์จริงๆ ช่วยทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเลย มีเหาะ มีขังฟอง มีเชิญ คุ้มเลยหนึ่งจี้สามความสามารถ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่น dark ตามหาแล้วจบเลย เอาไป อีโว เปลี่ยนออฟได้ สนใจก็ตามหาได้นะ ฉันมองว่าคุ้มเลยอ่ะ เอามาตีบอส ช่วยทำคะแนน คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ